อันนี้เล่นโหมดกลางกันใช่ไหมเนี่ย
น้ำเน่า โมชั่น กางเขน
คนที่ชื่อชาลอตเขาบอกเขาจะไปคนเดียวครับ
เดี๋ยวผมไม่ได้บอก
ฝากเคลียร์เขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Good job bro.
Give us a sign.
เฮ้ย เจอบอร์ด เอาบอร์ดไหมคะ ทำไมไฟฉายไม่ติด นี่ มีนี่ด้วย เดี๋ยวกูโยน นี่ก่อน เดี๋ยวเก็บบอร์ดมาให้ ไปรอหน้าประตูเลย เจอบอร์ดค่ะ เดี๋ยวมาเล่นบอร์ดกัน รอหน้าประตูบ้านนะ
โดนแดกครับ บอด การพนันไม่ดีเล่นแล้วโดนแดก บอด
โอ้
Where are you?
เอ้ยสองอ๋อ
จดนะ จดจดจด
B ครับ O ครับ
ไม่ได้ดูให้นะ
Y ครับ บอยครับ
ตกลงอยู่ไหนอะ
บอยมีตัว S นะครับ บอย bedroom S ครับ บอย bedroom ครับ
Boy bedroom ห้องนอนเด็กผู้ชาย
ใช่บอยแบบ หลายคนนะผู้ชายหลายคนนะ
งั้นก็ห้องผู้ชาย
ข้างบน ข้างบน ข้างบน
ผมเจอห้อง11องศา10องศา
ข้างบนใช่ไหม
มั้งเอ้ย9องศานี่ไงใช่แล้วครับ
ข้างบนใช่ป่ะ นี่แหละนี่แหละ
ใช่ครับ
ห้องนี้แหละครับ Show yourself.
เออสอง EMF สอง
Show yourself. Show yourself.
ป่าลงไปเซ็ตของกัน เดี๋ยวลงไปเอาของมาเพิ่ม
เขียนหลายๆเล่มไปเลย
วิทยุกับวิดีโอเนาะ ยังที่ยังไม่ได้เอาไป เดี๋ยวเราเอาวิทยุกับวิดีโอนะ
ไม่ชาลอต ชาลอตครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมขึ้นไปห้องกับคุณอ่ะ ผมเข้าไปอ่ะ มียุงลายตัวหนึ่งด้วยกัดผมอ่ะ ผมตบตูดแดงเลยเมื่อกี้
อืม
ผมว่าอาจจะไม่ใช่คนนะอาจจะแบบเย็นเพราะยุงลายหรือเปล่า
ผมก็ว่างั้นแหละ
Give us a sign. Hello. Give us a sign. Show yourself. Hello. ตอบ Hello. เฮ้ย ตอบ Spirit Box ตอบนะ ตอบ
Nice.
EMF เท่าไหร่อ่ะ EMF เท่าไหร่ EMF เท่าไหร่ไปดูดิ
สองเห็นข้างที่สอง
สี่สี่สี่ EMF
รอยมือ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 ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ประตูด้วยประตู
มี Spirit Box กับ fingerprint ไหนส่องไหม Spirit Box กับ fingerprint
เฮ้ย ครบแล้วดิ
Freezing ด้วยเหรอตกลง freezing ไหม
ใช่ไหม
ไม่นี่
อ๋อไม่โอเค
เดี๋ยวดูตัด choice แป๊บ Spirit Wraith Polter
ลืมปิดไฟบนห้องหรือเปล่าครับ
เขียนหนังสือ อากาศเย็น Ghost Orb เช็คเขียนหนังสืออากาศเย็นแล้วก็ Ghost Orb สามอย่าง
ปิดไฟครับไปปิดไฟครับ ไฟไม่ปิดครับ quest ลองเหลืออะไรบ้างอ่ะ
เหลือน้ำเน่ากับไม้กางเขน
มีไม้กางขาปะ
โยนเข้าไปหมดแล้วไม้กางเขนอะ
ตกใจตกใจเมื่อกี้ตัวเลยคนอ่ะ
เช็คหนังสือด้วยนะ
ผีไม่เขียนหนังสือนะ
หนังสือกับความเย็นน่ะแล้วก็ Ghost Orb เช็คสามอย่าง
หนังสือไม่
อุณหภูมิ3 องศาผมเห็นล่าสุดอ่ะ อาจจะ freeze นะเนี่ย
ถ้าฟรีมันต้องติดลบนะ ตอนนี้ห้า
ไม่ มันไม่ค่อยอ่ะ
ห้า
มันไม่ได้แบบลบเลยอ่ะ บางทีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวมาเช็ค Ghost Orb กันก่อนปิดไฟให้ด้วยนะ ปิดให้หมดเลย
ไฟยังปิดไฟยัง
สว่างจ้าเลยเนี่ย
ฮัลโหล
มี Ghost Orb ค่ะ มี Ghost Orb Polter
Who are you?
ตอบ polter นะ poltergeist
อุ้ยบอดดับเลยเมื่อกี้อะ Poltergeist ดีกราฟอ่ะ
What the
เก็บของครับกลับบ้านครับ
ทำไมตัว <chuckles> ใครหายครึ่งตัว
ดูประตูหนีบอะ
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
100